ญาติโย,ยมทั้งหลายได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้ทุกวันนี้นะญาติโย,ยมก็สังเกตดูเอาเองหรือสัตว์เป็นนกเป็นอะไรต่างๆบางทีเราเลี้ยงเราห่วงแหนเราห่วงใยมันะบางทีมันเป็นลูกชายของตนบางทีเป็นลูกสาวที่เลี้ยงกันอยู่ในะทุกวันเนี่ยรักแต่ดมกันอยู่ดมหมานะมึงคนมันเป็นลูกแต่ก่อนลูกเป็นหลานนี่มันเป็นเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนี้ เพฉะนั้นอาตมาเห็นอาตมาไปที่สหรัฐอเมริกาเมืองวอชิงตันแ่่านมาดูแล้วจึงเห็นชัดเจนว่าสุนัขของฝรัง่งมันวิ่งมาหาตมาแต่ตัมมาก็เห็นอยู่ที่น้ำตกในแองการ่ามันนอนภาวนายงเห็นก่อนสีวันยิงไปเจอเขาขโมยขมโมยเอาของที่จะใสบ่บานนี่ เตรียมว่าจะไปใส่บาตรนีมันเป็นนักเรียนมันก็เลยมาขโมยกินกวั่นมันขโมยแล้วก็ไปโรงเรียนขโมยที่จัดไว้ตายไปแล้วไปนตัในรลกมันเกิดเป็นสุนัขเป็นสุนัขดำๆตัวดำๆเหมือนกันตัวใหญ่อันมาไปบ้านเขาบ้านโยมบ้านฝรั่งเท่านิมมต์ไปฉันข้าวมันวิ่งมาที่ของบ้านเขาก็ร้องเกี่ยเกล่าวว่ามันกัดคนมันวิ่งมาแล้วมาเลียขาแต่มาเปียกหมดลยขา มาบุกสบงเ่ยของเขาก็อัศจรรย์ว่าหมามันดุมันกัดคนแล้วมันถ้ามันมาเลียาขาตะมามาเดินเข้าไปในบ้านไปนั่งกัาอีกมันก็มานั่งเฝ้าอยู่อัตมาอยู่มานั่งเฝ้าอัตมาอยู่้นั่งอยู่ทางข้างแปลกไม่ยอมหมาต่านั้นก็ไม่เคยเห็นอนะัตมามาก็ไม่เคยเห็นมันในชาตินี้เพิ่งไปเห็น เวลาคนจะถ่ายรูปเหมือนนั้นมาบอกว่าไอหมีพูดภาษาไทยต้องมองกล้องหน่อยมันมองกล้องเลยพราะตรงหัวล้อกันเป็นหมูเลยทําไมมันรูปภาษาไทยอยนไม่ใช่หมาป่าคนก็ยิ่งแปลกใจเวลามานั่งดูจริงๆนะจึงรูจกก้จักว่ามันเคยเป็นหลานมาแต่ก่อนมันขโมยกินของของเจ้าของบ้านนั่นนะแล้วทําบุญแล้วก็มันตกนรกมาเกิดเป็นสุนัขเลยยังมาอยู่บ้านอยู่ด้วยอีกอยู่ นี่มันก็เลยเห็นกันมามากกันมาก็จะไม่เล่ามากอะไรอันไอ้ญาติโยมทั้งหลายน่พากันมีความเข้าใจว่าคนทําบาปความชั่วผิดศีลธรรมนี่ได้ไปตกอืมนรกตามอํานาจของกรรมที่ตนเองได้สร้างสมบุกมบรเอาไว้บุคคลใดที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เราจึงเห็นมาเป็นมนุษย์เหมือนกันนี่มันไม่สมบูรณ์ต่างกัน จึงมีหูหนวกตาบอดปากแบ่งแขนขาดขาขาดตาเล็กขาใหญ่อะไรขาสั้นขายาวอัตมาไปประเทศอินเดียก็เลยไปเห็นมานี่แหละอันมาเทศทเฉยๆบันนี้เห็นกับตาเลยไปงวดขาข้างหนึ่งมันยาวแค่นี้แต่ข้างน่งมันยาวขนาดนี้จริงๆแล้วก็โดนได้เหมือนกันนะแต่บ่ามันเป็นขามบนี้เห็นชัดเลย หัวเนี่ยเ็นชัดแดงพูดเฉยเฉยแต่ก่อนนี่มันเป็นจริงจริงตามอำนาจของกรรมที่เขาทําไว้ก็ไปตัดแชีงตัดขาไปทําหูทําตาไปตัดปากตัดซกตัดจมูกเขาก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คิดดูสิว่าออกจากนารกมาแล้วมันเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้อย่างนี้อยู่แหมก็จะได้มีตามีหูมีจมูกมีปากมีอะไร เรียบร้อยสมบูรณ์เป็นหญิงเป็นชายนี่ไม่รู้ว่าจะเอากี่ชาติแหละที่มันเป็นอย่างนี้อืญาติโยมควรที่จะพิจารณาดูคนอื่นเมื่อเอง,เอง,เองบริสุทธิ์โหทําความดีมาหลายชาติแล้วจึงบริสุทธิ์อย่างนี้เป็นหญิงเป็นชายเรานี้โชคดีที่เราบริสุทธิ์ได้อย่างนี้เนี่ยต้องเข้าใจอย่างนั้น